สวัสดีทุกคนด้วย
สวัสดีทุกคนด้วย
เย่เย่เย่
เย้ เย้ขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณที่รับชม วันนี้เรามาอยู่ใน map เดิมนะคะ ซึ่งเราไม่ได้เล่นเกม Mini World นี้นานมากเลยคิดถึง
สิบปีใช่ไหม
คิดถึงแทบจะตายแล้ว โอเคพี่โบตัน
ไป
ซึ่ง เราก็จะทำตามจาก
อย่าทำเสียง อย่าทำเสียงสุดหน้าหมันไส้
part เออ โอเค โอเค ซึ่งเราบอก ซึ่งนะคะ เราก็จะพบกับสองคนเป็นแขกพิเศษพร้อมกับ
คลิก คือมู มูซาน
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 อะไรเนี่ย มูซานโยริจินี้ นี้
หน้านี่อย่างเออเลย
นี้น่าเท่มากเลยถ้าเออมาก เออเลอ
มาไปเลือกคานาโอะเหมือนเดิม
ซึ่งนะคะ part ที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายมาเป็นกว่าปีหนึ่ง ซึ่งตามเดิมเราก็จะถูกดูด พี่โบตันพยายามกดกระโดดเอาไว้นะ เวลาเราถูกดูด ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวจริงต้องได้รับเกียร์ กับคนหน้า
รับขี้หมา
ไม่ใช่
เฮ้ย อะไรว้าว เพื่อสมุนไพร หางของหายี คิงโฟโต้ใหม่คืออะไร
ละครนี้มีชื่อว่า จะบอกโอ้โหน่าเกลียดมากเลย
โอ้โห คานาโอยักโลสิ
สวัสดีใช่คือคนหล่อที่สุดในโลกโอ้
พี่ขอฆ่าแวนด้าก่อนนะ
อยากเข้ามา โอ้ออกกำลังกาย
คือเอาเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย คือเอาความ เฮ้ย คือเอาความจริงอะใช่ไหม มีรอยเท้า ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าแป๊บหนึ่งนะแวนด้าเอาเครื่องโจแวนด้าอยู่ไหนอะ
ไม่บอก อ้าว
อย่ามาเที่ยวคำรามได้ไหมคนแก่เดี๋ยวเสียง้แหบ
อ้าวโอ โห
ไม่นะเมื่อกี้เจ๊เปิดเผลอเปิดเสียง อุ้ย ทุกคนการสู้ครั้งนี้เครื่องที่มันมันแบบเบลอๆ
ฉันจะไม่ยอม
อย่าหนี อย่าหนี
โอ้ย
รำคาญ นี่ตบปากเลย
มีแต่เขาว่าหนีสองโอ้โหหัวหางแดงงูสว่างมากเลย
รอบที่สองแล้วนะเออ
พี่บอตานดูหัวหางแดงงูโค
เออนี่แน่
ช่วยฉันด้วยอาหาร
เอา อาเจ๊ปล่อย skill
หา ใส่ฉันโอ้ยโดนตูด
อ่ะ
ข้าพเจ้าช่วยด้วย
คือปล่อยคิงโฟโต้ มาปลานปุบผากระบวนท่าที่หนึ่ง
คีโฟโต้ใช่ด้วย
ลำคาญโว้ย
โอ้ย ช่วยด้วย skill หนึ่ง
อย่า skill หนึ่งตบคนอื่นตกบันได ที่ใส่คนแก่นี่มันช่าง
เฮ้ย skill เกือบจะได้แล้ว ฮ่าหนีฉันไม่รอดพ้นหรอกแหละ
เออคนแก่เออ
การการครั้งนี้ดูเดือดมากเว้ย
อ่ะครั้งนี้จะไม่ยุ่งเลย
หน้าคนมันรอหน้าเฉีย
น่าเกลียดจะตาย
สกามาเลย ไอ้พวก เออไอ้พวกสะดือ เฮ้ยรอบนี้เขา
เอ๊ะ
อะไรนี่ ใบเซสึมันคืออะไรใบ
ไอเซสึต่างหากไม่ใช่ใบเซสึเขาชื่อไอเซสึมาเดี๋ยว
เนี่ยเขา
เดี๋ยว
ต่างคนต่างอยู่ได้ไงนี่นายตีตูดเลย
ใส่บักกี้ไข่นะคะ ซักกี้ไข่บาโก
ซึ่งโซฮะโซฮากุเตน
โอ้ โอ้โหพอเลย
นี่ อันนี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไป
นี่ คริส
อ้าวโอ้โหพี่วังโดมะ
โดมายังเหรอที่จะสู้กับเฮ้ยโดมาไม่ทำอะไรหนูอ้าวเนี่ยโดมาอยู่นิ่ง
ไม่ใช่มันคืออันปาก้าน้องแล้วไก่อ่ะอย่ามายุ่ง
ขอจูบนะ
อย่ามายุ่งกับเราอย่า ไปให้พ้นไอ้พวกหัวสนามหญ้า
โอ้โห คริสต์มาสทันเดอร์
ไอ้อูโรมิ มาดิ หนูไปแล้วหนูไม่อยู่แล้ว
โอ้ยร้อนตูด
ดูดินี่ใครเอ็นมู
ฟ้าผ่า ไหนเอ็นมู ไม่จริงก็มาดิโอ้โหเอ็นมูเดินน่าเกลียดมากเลย
เจเจขอขึ้นไปเจเจโอ๊ยทำไม ไม่นะพี่เสียความเป็นคานาโอไปหมดเลย
โซฮากุเตนรอก่อนโซฮากุเตน
โซฮากุเตนโซฮากุเตนพี่เอ้ยอีกแล้ว มองกันหน้าเป็นรุ่นพี่กี่ครั้งเนี่ย
รุ่นพี่สุดหล่อ
แวนด้า
มือน่ารักมากเลยเนี่ยมือน่ารักมากเลย
แต่หน้าตานี้อย่างอัปลักษณ์เลย
เฮ้ยวะพวกแกมันวะโอ้โหวางพลังมั่วเลยนะ
รู้ไหม
ไอใบเซซึ
รู้ไหมแม้แต่แวนด้าตัวละครที่แวนด้าเลือกคือฮังเกงูภาพที่แวนด้าดาวน์โหลดมาพี่อยากส่งให้น้องๆดูมากๆเลยนะคะว่ามันเขามันมันเป็นภาพที่สุดยี่พี่ขออาบน้ำก่อนนะแวนด้า
อาบน้ำแช่ขี้ไข่
อี พวกนี้สู
เราโอกาสนี่
กระโดดลงมาเลย
อย่า อย่าตะแก โอ้รับหนึ่งร้อยคะแนน
ชิโนบุวันหน้าจะไปล้างแค้นไอ้พวกนี้
หนูไม่รู้ว่าเออใครสิ่งมีชีวิตใครสิ่งมีชีวิตแพนกวินเบิกมันเลย
วันด้าระวัง ระวังเพลินนะระวังคลิปมันยาว คลิป
ใครสิ่งมีชีวิตเออตัวมา โอ้โหปล่อยอะไรเนี่ย
ตีมันดิ
ตัวมาป้องกันตัว
มาเดี๋ยวพี่ตีหลบให้น้องๆให้น้องเอง
ขอดูหน้านายหน่อยอุโรงี้หน้าอย่างน่าเกลียดเลย
วันด้าวันด้าลอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุโรงี้นายสลักอะไรที่แน่นน่ะ
ชิไม่ยุ่งกับผู้ชายแล้วไป
ดู วางวางจำหน่ายแล้วโซฮาคุเทนแต่ฉันยังโกรธไม่มากรู้สึกจะขำเจียนแทน
นี่น้องวันด้า
โซฮาคุเทนแปลงร่าง
บีงันซูนใครวะ อืม
อารักขา ใครคืออารักขา
รับหนึ่งร้อยคะแนนเพื่อชนะวันด้า
พายุเฮอริเคน
วันด้าช่วยช่วยหยิบไก่หน่อยพี่ฆ่าไก่แล้ว
ลิ้นเหนือเสียง
เกมมันเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่ชิกุอุส อันนี้คือพลังอีกพลังหนึ่งแล้วกัน
ทนทนทนน้องทุกคน ทุกคนค่ะพี่บอกไว้เลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ย
แกจะฆ่าอะไรดบ
โซฟีเหรอ <laughs> นี่แน่เอาหัวหลุดแล้ว แกก็เหมือนกันเดี๋ยวขอหลบหน่อยปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งผิวน้ำสงบนิ่ง นี่ ปาน
ไปขี้ม้า
วาลี เอ้ยไม่ใช่ปานบุผา อย่ามาทีอย่ามาตีผู้หญิงไอ้คนไม่มีมารยาท <laughs> นี่เนี่ย
เข้า แน่จริงก็เข้ามาด
ไอ้คนไม่มีมารยา
ี
ทมาได้ระวังไฟขึ้น
เสียงแห่งกรรม
เอ้ย ไอ้พวกมังกร อ๋อ
แล้วก็พลังอีกพลังนึงเอ็นมุกไปจัดการนะ ไปโดมาอีกแล้ว
พลังอะไรนี่ ช่างน่าเวทนาเหลือเกิน
จะมาเวทนาได้สาระ
ตอนนี้เครื่องที่กระตุก
ขอตีพุ
โอ้
ตีปิแล้วก็ตาย
เก็บมันกล้าเกินไปแล้วไอ้มังกร นักล่าสัมภเวสี
โอ้มันไปแล้ว
เราคือนักล่าสัมภเวสีเราจะต้องตีสัมภเวสีให้ตายอันนี้หัวหลุดแล้ว
อ๋อ บิบเบือ อาบ้าดูแว
พี่ให้ใช้ skill นี้ในการปล่อย คนอะไรนี่ขี้โกง damage ตั้งหนึ่งร้อยห้าอยู่ดูเรานี่แค่หนึ่งร้อยเอง
แค่ห้าสิบเองแก อย่าเรื่องมาก
วันด้าคลิปแปดนาทีแล้วนะเว้ย
สุดท้ายท้ายสุดโดมาช่วยคุ้มครองข้าพเจ้าด้วย
ไม่เอาเกมไม่ใช่
เราต้องใช้อารักขามาปกป้อง สำหรับวันนี้ลาก่อนเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย